สวัสดีนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมา แนะนำเรื่องการเลี่ยม พระที่ เป็นทรง ขนาดที่เกือบเท่าๆกันแต่ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือ เป็นพระนะครับ เนื้อปูนนะครับ เนื้อปูน จะเป็นทรงเดียวกันนะครับ จะเป็นทรงเดียวกัน แต่ว่าขนาดจริงๆแล้วเนี่ย ด้านข้างเนี่ยครับ มันก็จะมีความที่ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แตกต่างกันนิดหน่อย ทีเนี้ย ถ้าหากว่าเราไม่มาร์กจุด เราไม่มาร์กจุดไว้เนี่ย เราก็จะ แต่งไม่พอดีนะครับ มันก็จะไม่พอดีนะครับ วิธีการก็คือว่า เนี่ยครับ ด้านหลังผมจะใช้ กระดาษอันนี้นะครับ กระดาษสติกเกอร์นี่ครับ ผมจะมีไว้ตลอดนะครับ แล้วก็เขียนตัวเลขหรือเขียนอะไรไว้ก็ได้ให้เราเข้าใจนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเขียนหนึ่งกับสอง เขียนไว้ <coughs> ชุดนี้ อันนี้ผมก็วาด เตรียมที่จะตัดนะครับ เตรียมที่จะตัดก็คือหนึ่งกับสอง วิธีการก็คือว่าเมื่อเรา ตัดนะครับ เราก็ตัด เราตัดอันไหนเราก็เอาเอาตัวนั้นมามาวัดดูนะครับ อย่างอันนี้ อันที่หนึ่งใช่ไหมครับ อันที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ กับตัวนี้นะครับ เวลาเราตัด เวลาเราจะมาวัดดูว่ามันพอดีหรือยังเราก็เอาหมายเลขหนึ่งมานะครับ เอามาใส่อย่างนี้นะครับ อันที่หนึ่งเสร็จ อันที่สองหรือเราจะเอาไหนก่อนก็ได้ แต่ให้มันตรงกันนะครับ กับหมายเลขที่เราวาดไว้นะครับ กับหมายเลขที่เราวาดไว้ประมาณนี้นะครับ บางทีก็จะทำเป็น อันนี้ผมใช้บล็อกตัวผู้วาดนะครับ เพื่อที่จะตัด เพื่อที่จะตัดไม่ให้ขอบมันกว้างเกินไปนะครับ ทำหูกลม ผมก็เขียน A B C D นะครับ A B C D ส่วนพระด้านหลังผมก็จะติดไว้นะครับ A D อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็น B C แบบนี้นะครับ ผมจะติดไว้ลักษณะนี้นะครับ ติดไว้แบบนี้เพื่อ เวลาเราตัด เวลาเราวาดเราก็เอาให้มันตรงกันนะครับ เอาให้มันตรงกัน เวลาเราไปตัด เราก็ตัดให้มันตรงกัน คือพระชุดนี้เขาจะเลี่ยมอยู่สิบห้าองค์นะครับ สิบห้าองค์ ไม่เท่ากันสักอันครับ แต่ว่าใกล้เคียงกัน มันใกล้เคียงกันนะครับ มันหาจุดสังเกตยาก เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือต้องทำแบบนี้แหละครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมเขียนไปแล้ว A B C D นะครับ ผมเขียนไปแล้ว ทีนี้เราก็มาจับขึ้นมาดูว่า D นะครับ องค์นี้ D เราก็เอา D มาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ เราก็วัดดูนะครับ เนื้อแข็งอยู่นะครับ เนื้อแข็งอยู่นะครับ อันนี้ อย่างนี้นะครับ เราก็วาดเลยนะครับ เราก็วาดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเนื้อเขาแข็ง ส่วนพระอะไรเราก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับเราไม่ต้องไปรู้หรอกครับว่าพระอะไรเรามีหน้าที่เลี่ยมนะครับเราเลี่ยมอย่างเดียวนะ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตัวดีทีนี้มันก็จะ เส้นมันก็จะขยึกขยักขยึกขยักนะครับแต่ทีเนี้ย เวลาเราไปตัดจริงเราไม่สามารถจะตัดขยึกขยักอย่างนี้ได้หรอกครับเราก็พยายามวาดให้มันตรงนะครับพยายามวาดให้มันตรงไปนะครับไม่ต้องให้มี ไม่ต้องให้มันมีขยึกขยักเยอะหรอกครับ ส่วนมากเวลาผมตัดผมก็จะตัดเส้นเลยนะครับตัดกินเส้นไปเลยแล้วก็ แต่ง ตะไบแล้วก็กระดาษทรายขัด ไม่มีการยิงไฟนะครับเนี่ยครับอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูองค์ต่อไปองค์นี้เรียกอะไรเอ่ยตัว B นะครับตัว B อันนี้เสร็จแล้วเรามาวางไว้นี้นะครับ ตัว B ใช่ไหมครับเราก็วาดลงตัว B นะครับแล้วก็เอาใส่ตัว B วันนี้ผมใช้ไม้นะครับเพราะว่าผมวางวางกล้องไว้ไกลนะครับวางกล้องไว้ไกลเป็นภาพมุมกว้างนะครับ อย่างเงี้ยนะครับตัว B แล้วก็ เล็งดีๆนะครับหามุมหาเหลี่ยมแล้วก็วาดเลยครับ นี่ครับ มันก็จะมีตรงที่เป็นหยักเยอะๆนะครับของ ของแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ แป๊บนึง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 เตือนเรื่องเนี้ย พอดีมีลูกค้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ drop ไว้ เดี๋ยวจะต้อง drop วิดีโอไว้แป๊บหนึ่ง ค่อยมาว่ากันต่อ ต่อครับพอดีมีลูกค้าเอาพระมาจะมาเลี่ยมนะครับ อันนี้วาดเสร็จใช่ไหมครับเราวาดเสร็จสังเกตไหมครับว่ามันก็จะมีความหยักความอะไรของขององค์พระนะครับที่แตกต่างกันนะครับ เราก็ เราก็ ลงเส้นให้มัน ให้มัน เรียบนะครับเพราะว่าเวลาเราไปตัดอย่างที่ผมบอกว่าเราเรา เราไม่สามารถจะตัดขยิกขยักได้ขนาดนี้หรอกครับเราเอาเฉพาะที่เป็นหยักใหญ่ๆนะครับ เอาเฉพาะที่เป็นหยักใหญ่ๆนะครับ คือสูตรผมผมตัดกินเส้นเลยเพราะว่าเวลาผมวาดผม ผมเอาปลายดินสอเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับ เวลาผมตัดผมก็จะตัดกลางเส้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ เรียบร้อย อ้าวองค์นี้ก็เรียบร้อยนะครับต่อไป A นะครับ A นะครับ A เราก็เอามาวาดนะครับเอามาวาด มันจะเป็นแสงสะท้อนนิดนึงนะครับ ลูกค้า ตะกี้ก็เป็นลูกค้าที่เอาพระมาขายให้ผมประจำนะครับ เขาอยากจะใส่กรอบสเตนเลส แต่ทีนี้มันต้องรออีกคนนึงนะครับ เจ้าของอีกคนนึง คือผมผมใส่ผมใส่ได้ไม่สวยนะครับผมก็เลยไม่อยากจะใส่ อันนี้นะครับ เราก็วาดครับเราก็วาดนะครับเราก็วาด วาดแบบนี้ ตามเส้นนะครับ เราก็ไปตัดนะครับเราก็ไปตัดมันก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้องค์สุดท้าย C นะครับ C แน่นอนนะครับเราก็วาดลงนะครับ ผมใช้บล็อกเป็นทรงกลมนะครับเป็นบล็อกทรงกลม เพราะว่า คือพระ จะมีลักษณะคล้ายๆวงรีนะครับ คล้ายๆวงรีแต่ถ้าเราเอาเป็นวงรีแล้วมันจะรู้สึกยาวนะครับ เนี่ยนะครับเรียบร้อยเราก็เหมือนเดิมครับเราก็วาดให้มันเป็นเส้นให้มันตรงนะครับ ให้มันตรง แบบนี้นะครับแบบนี้อันนี้คือจบนะครับ มีสิบห้าองค์ผมทำไปแล้วหกองค์นะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้ผมจะตัดนั่นแล้วครับบ่ายๆค่อยตัดนะผมก็จะวาดไว้ อันนี้เป็นวิธีการนะครับเป็นวิธีการที่ทำจะที่ทำให้เราจะไม่หลงนะครับ จะไม่หลงว่า อะไรนะครับตัวไหนเป็นขององค์ไหนนะครับก็เขียนไว้ลักษณะนี้นะครับเขียนไว้ลักษณะนี้ เนี่ยนะครับทีนี้เรื่องการของบางทีเรื่องของพระ ที่ชำรุดหรือว่ามีปัญหานะครับจากการเลี่ยมอะไรต่างๆแต่อันนี้ผมก็ได้คุยกับเจ้าของพระเรียบร้อยแล้วนะครับว่า สมมติว่ามันมีการกระเทาะเล็กๆหน่อยๆนะครับตามขอบนี้ซีเรียสไหมนะครับเขาก็บอกว่าไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า บางทีมันเป็นมันเป็นแค่แบบนิดเดียวนะครับบางอันมันเล็กมันบางนะครับโอกาสที่มันจะหักจะอะไรมันก็มีเราก็คุยกับเขาก่อนนะครับว่า ตรงนี้นะมันอาจจะมีปัญหาอะไรบ้างเราก็ต้องบอกก่อนนะครับบอกก่อนแต่จะให้แตกให้หักเลยมันก็ คงไม่มีปัญหาขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ บางทีมันเป็นเล็กๆนะครับบางทีเรามันไม่แตกตอนที่เราทำหรอกครับ ตอนที่เราเจียนะครับมันก็จะอาจจะกระเทาะบ้าง อันนี้เราก็ต้องคุยกันนะครับเราก็ต้องคุยกับลูกค้าให้ให้ชัดเจนนะครับคุยกันตั้งแต่แรกเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยซีเรียสไหมนะครับอะไรต่างๆนี่คุยกันเคลียร์เสร็จเราค่อยรับนะครับลักษณะพระลักษณะนี้เพราะว่า โอกาสที่มันจะมีการกระเทาะมันก็มีนะครับมันก็มีแต่เขาอันนี้คือเขาใส่มาอย่างนี้แสดงว่าพระแข็งพอสมควรนะครับ ผมเคยเลี่ยมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับสององค์นะครับพระรุ่นนี้ผมเคยเลี่ยมแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพระเนื้อแข็งมากนะครับเนื้อแข็งมาก อันนี้คือวิธีการทำงานนะครับ วิธีการทำงานของผมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยพบกันคลิปต่อไปครับ